กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลช้าง เอฟเอ คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย สุพรรณบุรี FC เอาชนะด้านสงขลา FC ไป 1-0 อุทัยธานี FC พ่ายกับทางด้านนครราชสีมามาสด้าไป 0-1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านหนองวัวพิชยะไป 4-1 และโปลิศเทโรเอาชนะในช่วงต่อเวลากับทางด้าน BG ปทุมไป 1-0 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน แอตเลติโกมาดริดพ่ายกับทางด้านเลบันเต้ไป 0-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้สำหรับฟุตบอลลาลิก้าของสเปน แอตเลติโกมาดริดอยู่ที่อันดับ 5 24 นัด 39 แต้ม ส่วนทางด้านเลบันเต้อยู่อันดับที่ 20 24 นัด 14 แต้ม ผลฟุตบอลเซเรีย บี อิตาลี เบเวนโตพ่ายกับทางด้านอัคโคลีไป 0-2 โคโตเน่พ่ายกับทางด้านเบชชาไป 0-1 โฟซิโนเน่พ่ายกับทางด้านโคโมไป 1-2 และอเล็กซานเดรียเสมอกับทางด้านเลเช่ไป 1-1 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรดบูลซาบวกเสมอกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป 1-1 และอินเตอร์มิลานพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไป 0-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ปีเตอร์โบโลเสมอเรดดิ้งไป 0-0 โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ